หากคุณมีความฝันที่อยากจะเป็น จิตรกร ประติมากร โอกาสของคุณมาถึงแล้ว วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต แผนกศิลปกรรม สาขาวิจิตรศิลป์ เปิดรับสมัครนักเรียนนักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 3 ทักษะที่ได้เรียนรู้ในห้องเรียน ประติมากรรม จิตรกรรม ภาพพิมพ์ นำไปปฏิบัติจริงเพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมที่จะประกอบอาชีพและเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน และนำไปสู่การประกอบอาชีพ จิตรกร ประติมากร ข้าราชการครู เปิดโรงเรียนศิลปะ ศิลปินอิสระ เปิดแกลเลอรี่ สู่ความสำเร็จ มาก่อน รักก่อน เฮ้ย มาก่อน รับก่อน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม